ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ครับ ซึ่งเราคุยต่อเนื่องจากในช่วงแรกวันนี้เราคุยกันในหัวข้อเรื่องความคืบหน้าคดีการสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 อาจารย์ครับ ในช่วงที่ 2 นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็น ความคืบหน้าของคดีเกี่ยวกับการไต่สวนชันสูตรพลิกศพคดีความตายที่เกิดขึ้นทั้ง 98 ความตายไม่ทราบว่าตอนนี้คดีมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์
ก็19นี่ไปเยอะละ
ครับผม
นะคะ19นี่ไปเยอะแต่ทีนี้มันง่ายตรงอะไรยกตัวอย่างเช่นตรง บริเวณที่ วันที่10 เมษายนนะมีจำนวนหนึ่ง
ครับ
อย่างของฮิโรยุกิ
ครับผม
ก็ตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะพ่วงด้วยวสันต์ใช่ไหมฮะ
วสันต์ผู้ทองกับทศชัยเมฆงามฟ้าครับ
กับ เพราะฉะนั้นก็เป็น3คือเดิมมีแต่ฮิโรยุกิ
ครับ
นะ ก็บวก2คนนี้เข้าไป
ครับ
ทีนี้มันจะเป็นพยานที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
เพราะนั้นเราก็เข้าใจว่า ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเร็ว
ครับ ครับผม
ส่วนที่เหลือจะเร็ว
ครับ
คือในฝ่ายประชาชนเนี่ยจะเร็ว นะคะเพราะว่า
ครับ
มันเสียชีวิตใกล้ในบริเวณที่ใกล้ๆกัน
ครับผม
นะเสียชีวิตที่บริเวณที่ใกล้ๆกันแต่ว่าถ้าของกองทัพเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นก็ใกล้ๆกันนะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้รังเกียจเลยคุณถามมาสินะ
ครับ
แล้วถามว่าจริงๆแล้วนปช.ทนายเราก็ช่วยเป็นทนายให้ทหารคนหนึ่ง ที
ครับผม่
ถูกยิงที่
พลทหารณรงค์ฤทธิ์สาระ
นรฤทธิ์สาระก็คุณพีระก็ไปช่วย
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับผม
เราช่วยเป็นทนายให้กับพลทหารด้วยนะ
ทั้งฝ่ายทหารด้วย
ทั้งฝ่ายทหาร ก็ทำไมทหารไม่สนใจล่ะ
ครับ
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพลทหารณรงค์ฤทธิ์ก็ถูกทหารนั่นแหละยิง
ครับ ครับผม
นะแล้วจะบอกว่าไม่ใช่ได้ยังไง
ครับ
ก็ทหารด้วยกันก็ยังยิงแล้วยังมีอีกคดีบางคดี
ครับ
ที่มาเสียชีวิตที่ไม่ได้
ในภายหลัง
ในภายหลัง
ครับ
ก็ขับรถไปก็ถูกยิงดูเหมือนจะเป็นนาวาเอกนะฮะ
อืม ครับผม
ที่อีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้ามองแล้วเนี่ยคดีเนี่ย จะไปเร็ว
ครับ
จะไปเร็วแล้วก็พยานหลายคนก็จะเป็นปากเดียวกัน
ครับผม
อย่างพยานบางคนนี่ก็ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
พอ
ในจุดเกิดเหตุเดียวกัน
จุดเกิดเหตุเดียวกัน
ส่วนใหญ่พยานนี่อย่างจุดเกิดเหตุเดียวกันก็จะเป็นพยานที่ในชุดเดียวกันทั้งหมดเป็นบุคคลเดียวกันซึ่งความตายแต่ละความตายนี่จะใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นพยานบุคคลก็จะเป็นชุดเดียวกันทั้งหมด
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเร็วแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเอาพื้นฐาน13ศพแรกเนี่ย
ครับ
คุณจตุพรก็ได้ออกไปพูดที่ ตอนอยู่ในรัฐสภา
ครับผม
พูดอย่างละเอียดเลยแล้วเหมือนอย่างที่วัดปทุม
ครับ
ก็6ศพนะ
6 ศพ ครับ
ก็ในนี้ก็บรรยายว่าใครเป็นศพที่1ศพที่2ศพที่3ศพที่4 ที่5ที่6ก็ไปช่วยกันนะก็เห็นกันอยู่
ครับผม ครับ
นะเพราะนั้นก็เชื่อว่า ความจริงเนี่ยมันจะออกมาเร็วนะ
ครับผมใช่
ความจริงมันจะออกมาเร็วเพราะว่า เวลาเขาให้การเนี่ย มันก็ถูกบันทึก
10 รอบก็ให้การเหมือนเดิม10 รอบถ้าเป็นความจริง
หนึ่งเป็นความจริงเหมือนเดิมอันที่สองเนี่ยมันก็เปิดเผยคนที่เข้าไปฟังนักข่าวที่เข้าไปฟังเขาก็ทำบันทึกออกมา
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
แล้วจะโกรธใคร
<laughs>
ก็ในเมื่อเขาพูดความจริง
ครับผม
จะโกรธใครได้อย่างไร
ครับ
นะ เพราะว่าอะไรไหมเขาไม่ได้เล่นละคร
ครับ
ด้วยกันนะ
ครับผม
ละครชุดที่ว่า พวกล้มเจ้าพวกเผาบ้านเผาเมืองต้องฆ่ามันอย่างต่ำ500คน
ครับ ครับผม
ละครชุดว่าต้องฆ่าพวกนี้ตาย
ครับ
500คนเพราะมันเป็นพวกล้มเจ้ากับเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย
ครับ
คนอื่นเขาไม่ได้เอาด้วยนะ
อืมครับ
มันมีแต่คนชุดหนึ่ง คนในพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งในสอช.ส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่เห็นด้วยกับละครชุดนี้
เขียนบทเอาไว้หมดเลย
เขียนบทชุดนี้
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมออกก็คือคุณอภิสิทธิ์ก็เอาเรื่องชายชุดดำเขียนเรื่องชายชุดดำออกมา
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ยอมออกอ้างเป็นเหตุผล
ครับ
แต่ละครชุดนี้เนี่ย ประชาชนที่ถูกฆ่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
จำนวนมากและคนที่เห็นเหตุการณ์สื่อมวลชน
ครับ
เขาไม่ได้เล่นละครชุดนี้กับคุณด้วยนะ
ครับ ครับ
และพวกคุณละครชุดนี้คุณเล่นกันเองและคุณหลอกกันเองนะ
ครับ
แล้วคุณจะมาบังคับว่าเฮ้ยคุณต้องเชื่อผมสิ
ครับ
แล้วผมต้องดูแลทหารเอ้า ตอนเขียนบทละครชุดนี้เนี่ย
ครับ
ตอนเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนตอนจบนะ
<laughs> ครับ
คุณไม่ได้เขียนตอนจบ
ครับ
ว่าตอนจบละครชุดนี้เป็นอย่างไร
ครับผม
เพราะมันไม่ใช่ของจริง
ครับ
แต่ที่ของเรานะเราไม่ได้เล่นละครนะ ทุกอย่างคือของจริงหมด
ครับผม
แล้ว คำให้การไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน
ครับ
นะฮะและไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรต่างๆมันก็สอดคล้อง
ครับผม
แล้วท่าน ผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
จะบังคับให้คนอื่นเล่นละครแบบเดียวกับท่าน ไม่ได้
เขาไม่เล่นด้วย
เราไม่เล่นด้วย
ครับ
เราเอาของจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่าท่านจะไปบอกว่า DSI อย่ามาพูดนะเพราะว่าตอนนั้นเล่นละครชุดเดียวกันอยู่ในสช.เดียวกัน
ครับ ครับผม
อันนี้ไม่ได้นะ
ครับผม
คือ ถ้าอะไรที่เขียนเนี่ย มันต้องเขียนต่อนะ
ครับมันต้องเขียนต่อจนจบนะ
แต่ของจริงเนี่ยมันไม่ต้องเขียน
ครับ
มันก็พูดไปตามความจริง
ครับ
มันก็พูดไปตามความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อ่านแล้วก็สิ่งที่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เลยนั่งคิดเมื่อกี้
ครับผม
แล้วละครนี่มันเขียนได้ยังไงหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้ที่เราพูดก็แสดงว่ามาจากละครก่อนพล็อตละครก่อนว่าหนึ่งพวกนี้มีอาวุธเป็นกองกำลังอาวุธ
ครับผม ครับผม
รอบที่แล้ว รอบแรกเลยทหารเสียเกียรติยศ ตอนที่ไปไทยคม
ครับผม
คือถูกยึดปืนณัฐวุฒิไปยึดปืนแล้วบอกคืนให้
ครับผม ครับ
เขารู้สึกมันเสียเกียรติยศมากไม่มีใครตายนะฮะเอามาถ่ายรูปเสร็จเอาปืนคืน
ครับ ครับ
จากนั้นก็ใช้ สั่งปราบจริงคือวันที่ 10พอสั่งปราบจริงในวันที่10คือ
ครับผม
ปฏิบัติการไทยคมดูเหมือนจะเป็นวันที่6หรือ7เนี่ยนะฮะ
ครับผม
แล้วมาปราบวันที่10ก็คือใช้รถถังใช้ของจริง
ครับ
พอมีความตายเกิดขึ้นทั้งฝั่งทหารฝั่งประชาชนซึ่งวันนั้นเนี่ยณัฐวุฒิไม่รู้ตอนกลางคืนว่าทหารเสียชีวิตเยอะด้วยซ้ำ
ครับผม อืมครับ
ไม่มีใครรู้ก็นึกว่าเราตายข้างเดียวก็
ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาตายเพราะอะไรใครจะไปมีจินตภาพว่ามีการขว้างระเบิดหรือว่ามีการยิงด้วยปืนพกหรือยังไงจนไม่กล้าเอามาชันสูตร
ครับ
นะ นั่นคือการใช้อาวุธจริง
ครับ
แต่การใช้อาวุธจริงครั้งนั้น ในทางยุทธการถือว่าแพ้ เพราะทหารเสียไป1กองพล บาดเจ็บล้มตายเป็นร้อย
ครับ
นะร่วม300คนนี่ทั้งบาดเจ็บเบาบาดเจ็บหนัก
ครับ
ในทางยุทธการเขาถือว่าแพ้
ครับผม
จึงมายกระดับ ตั้งหลักใหม่จากเดือนเมษามา1เดือนเพื่อยกระดับ เพราะฉะนั้นสคริปต์ที่เขียนเนี่ยพล็อตละครที่เขียนเนี่ยก็คือพวกนี้มีกองกำลังไม่ต่ำกว่า500คน
ครับผม
แล้ว เพราะฉะนั้นสมควรฆ่าได้
ครับผม
สมควรฆ่าได้ นี่เราต้องคาดเอานะ
ครับผม
แล้วเมื่อสมควรฆ่าได้เนี่ยจากพล็อตที่เขียนเนี่ย งั้นแปลว่าคิดแบบพวกจารีตนิยม นั่นก็คือว่า เอามองชัยชนะเป็นชัยชนะการทหาร
อืมครับผม
ไม่ได้คิดเรื่องการเมืองไม่มีความคิดใช้การเมืองเลย ทหารที่เขียนในเสนาธิปัตย์เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่เคยใช้การเมืองเพื่อยุติ ไม่ได้มีความคิดที่จะใช้การเจรจาเพื่อยุติ
ครับ
แต่ใช้การทหารอย่างเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อใช้การทหารอย่างเดียวเนี่ย แปลว่าอะไรต้องชนะ
ครับอย่างนี้เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ว่าจุดจบของบทละครเรื่องนี้อาจจะมีการปฏิวัติซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
ถ้ากลับไปดูเหตุการณ์เมื่อ 6 ตุลา
ครับ
เหตุการณ์เมื่อ 6 ตุลานั้น มีการฆ่า ทำร้าย นักศึกษาในมหาลัยอย่างเหี้ยมโหด
ครับผม
อย่างป่าเถื่อนมีกล้องถ่ายด้วยนะที่นักศึกษาผู้หญิงคลานอยู่ในสนามหรือลากคอใช้ ลูกเสือชาวบ้านผ้าพันคอลูกเสือชาวบ้าน
ครับผม
แล้วก็ใช้เก้าอี้ฟาดภาพนั้นได้รางวัลพูลิเซอร์เลยคนตายแล้วนะพวกนี้เป็น
ครับ
นักศึกษานิสิตจุฬา นะอีกคนธรรมศาสตร์ที่ถูกลากคอ พอจากนั้นก็จับคนไปเข้าคุกเพราะคล้ายๆกันนะ
ครับ ครับผม
สุธรรมแสงประทุมแล้วก็พวกกลุ่มอาจารย์ธงชัยวินิจกุลสมศักดิ์เจียมอะไรพวกนี้อยู่ในคุก
ครับ
นะอยู่ในคุกติดคุกตั้งหลายเดือน แล้วเสร็จแล้วก็มาขึ้นศาล
ครับผม
ตอนขึ้นศาลนี่ตีตวนมานะ
ครับ
คือตอนนั้นศาลเร็วนะ เร็วเหมือนกันเพราะว่าของเรา9 เดือนกว่านี่ยังคนละอย่างกันเลย
อืม ครับผม
แล้วเสร็จแล้วคนเนี่ยไปฟังกันแน่นศาลเลย
ครับ
พอคดีดำเนินไปดำเนินไปพอมันเริ่มเปิด ขึ้นมาเท่านั้นแหละมาแล้ว รัฐประหาร อาจารย์ไม่ใช้คำว่าปฏิวัติ
อืม ครับ
นะมาแล้วก็เหมือนเพลงที่รายการคุณหมูแหละ
ครับพอมีการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ศาลและมีการสืบพยานเรื่องจะมาถึงตัวเองแล้วหรือว่ายังไงครับอาจารย์เลยต้องมีการทำรัฐประหาร
นะ ก็คน คือรับไม่ได้
ครับอืมอืม
ยอมรับไม่ได้ แต่ตอนนั้นเขาไม่กล้าออกมาพูดอะไรแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้นี่ท่านผบ.ทบ.ท่านออกมาพูดเลยคือท่านเป็นคน จริงใจตรงไปตรงมามั้ง
ครับ
นะท่านโมโหท่านก็พูดเลย
ครับ
นะฮะตอนนั้นเขาไม่เคยพูดอะไร อยู่ๆเขาทำรัฐประหารเลย
ครับผม
นะฮะ แต่ว่าพศนี้มันไม่ใช่พศนั้น
ครับผม
นะแล้วตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นก็เรียกว่าปัญหามันมากมาย
ครับ
จนรัฐประหารทหารก็มีหลายส่วน
อืมครับ
นะฮะทหารก็มีหลายส่วน เพราะฉะนั้น อยากจะ บอกว่า เรื่องนี้ น่าคิดมาก น่าคิดมากว่า ทางกองทัพคิดอย่างไร อาจจะรู้สึกเจ็บปวด
ครับ
แต่อาจารย์อยากจะบอกว่า ทางออกประเทศนี้คือ ยอมรับความจริง
ครับผม
ต้องยอมรับว่าไอ้พล็อตนั้นเนี่ย ใครเป็นคนเขียนเหมือนไอ้ผังล้มเจ้าอ่ะ
ครับ
เขียนซะใหญ่โตเอามา
เป็นเรื่องเป็นราวเชื่อมโยงกันตลอดครับ
ออก ใช่ แล้วคดีนี้อาจารย์สุธาชัยไปยอมอ่ะเขาขอยอมขอให้ไกลเกลี่ย
ครับ
ขอให้ไกลเกลี่ยนานๆเราจะได้เป็นโจทย์สักทีหนึ่งนะ
<laughs> ครับ
ผังล้มเจ้า ไม่ยอมสารภาพว่าใครเป็นต้นทาง
อืมครับ
มีนายพันคนหนึ่งก็บอกไม่ใช่ทุกคนอ้อมแอมหมดเลย
ไม่มีใครรับสักคนเดียว
ไม่มีใครลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้ารับสิไอ้ผังล้มเจ้าใครทำ
ครับ ครับ
แล้วใช้ผังล้มเจ้านี้ใส่ความคนอื่นเขียนพล็อต
ครับผม
ไอ้พล็อตที่ฆ่าคนก็มาจากไอ้ผังล้มเจ้านี่แหละ
อืมครับ
มีส่วนสำคัญส่วนหนึ่งว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกล้มเจ้า
ครับ
แล้วจากการที่ มีการเสียชีวิตทหารวันที่10 เมษายนซึ่ง
ครับ
เราไม่รู้เรื่อง อ้างเป็นเหตุว่าพวกนี้มีกองกำลังอาวุธนี่ก็เป็นพล็อตอีก
ครับ อย่างนี้
มี500 คน
ประเด็นเรื่องเผาเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งในพล็อตนั้นด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
แน่นอนเพราะตอนนี้มี2 คนถูกเรียกว่าศาลยกฟ้องไปแล้วไม่มีหลักฐานอะไร
สุดท้ายพอไปพิสูจน์กันในชั้นศาลศาลก็ยกฟ้อง
ยกฟ้อง2 คน
ครับ
แล้วเด็กอีก2 คน
ครับผม
นะ เป็นเด็กๆอ่ะที่วิ่งเข้าไปซ่อนตัว
ครับผม ครับ
นะ ก็เขากำลังรอตัดสินอยู่ยังไม่ถึง18 ปีเลย
อืมครับ
นะแล้วพวกนี้มีปัญญาไปเผาเซ็นทรัลเหรอ
<chuckles>
ซึ่งมีการดูแลอะไรต่างๆอย่างเต็มที่
ครับ
เพราะฉะนั้น การเผาก็น่าจะเป็นพล็อตอีกพล็อตหนึ่ง
ครับผม
คือล้มเจ้านี่มีตั้งแต่พล็อตทำผัง
ครับผม
แล้วโยงเหมือนคนบ้า โยงบิ๊กจิ๋ว
ครับ
โยงใครต่อมีใครนะ
ครับ
โยง คือเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย ก็โยงเหมือนคนบ้า
ครับผม
แล้วพูดเป็นตุเป็นตะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยล้มเจ้าเพราะนั้นนี่เป็นเหตุหนึ่งของคำว่าล้มเจ้า
ครับ
แล้วเผาบ้านเผาเมืองอาจารย์เชื่อว่าก็เป็นพล็อต
ครับ
ให้มันสมเหตุสมผล คือพูดตรงๆนะพวกคนเสื้อแดง มันอะไรอ่ะเป็นชาวบ้านธรรมดา
ครับ
แม้จะเจ็บใจแม้โมโหแต่ ไม่มีใครถูกฝึกมา ไม่มีกำลังความสามารถหรอก
ครับผม
นะอย่างมากก็มีพวกผสมโรงเห็นกระจกแตกอาจจะมีใคร เราก็ไม่รู้เป็นคนอื่นก็ได้ไปหยิบโน่นหยิบนี่อะไร
ครับ ครับ
นะก็เป็นอาจจะคดีเช่นมีบางคนถูกอ้างว่าขโมยมาม่า อะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆแต่พูดตรงๆว่าเผาตึกขนาดนั้นนะไม่มีปัญญาแล้วตอนนั้นทุกคนมีแต่หนี
ครับผม ครับผม
หนีหมดไอ้ที่ไปเจออยู่ก็คือไปซ่อนตัว
ครับผม
ไปซ่อนตัวเพราะฉะนั้นนี่ต้องเป็นพล็อต
ครับผมอย่างเหตุการณ์ที่มีการเผาเซ็นทรัลเวิลด์นี่คือหลังจากที่มีการ สลายการชุมนุมบนเวทีอะไรยุติหมดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
มันตั้งตอนนั้นมันบ่ายสอง
ครับ
แล้วเผานะตอนเย็น
อืมนาน
อย่าว่าแต่ใครเลยนะมีคนนะมาข
ครับ
อเยียวยา
ครับผม
แล้วมาบอกอาจารย์อาจารย์ถามว่าคุณเขาบอกว่าถูกทหารตี
ครับผม
แขนหักมาถือเฝือกมาเลยนะเอ้เข้าเฝือกมาถามมาตีที่ไหน
ครับ
บอกตีที่ตรงราชประสงค์ตรงไหนของราชประสงค์
อืมครับ
ตรงไฟแดงเลยนะ
อืมสี่แยกเลยนะครับ
ถามว่ากี่โมง6 โมงบอกไปเลยไง
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่
ครับผม
6 โมงแล้ว
ทหารเข้าควบคุมพื้นที่หมดแล้ว
มันหยุด แล้วคุณจะไปยืนอยู่
ครับ ครับ
แล้วให้เขาตีมันเป็นไปไม่ได้เหมือนกันการเผาก็เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้คนมันถูกเคลียร์หมดแล้ว
ครับ ครับ
นะคนไปอยู่ในวัดก็จำนวนหนึ่งแล้วนะมีแต่ซ่อนเพราะมีแต่เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะพูดว่า
ครับผม
ทั้งหมดนี้คือพล็อต
ครับ
ทั้งหมดนี้คือพล็อตให้ล้มเจ้า พล็อตให้เป็นพวกมีกำลังต่อสู้ด้วยอาวุธ
ครับ
และพล็อตนี้เนี่ยถูกล้างทำให้ล้างสมองคนไทย
ครับผม
ล้างสมองทหารจำนวนหนึ่งจนกระทั่งกล้าที่จะยิงประชาชนคนมือเปล่าได้
ครับ
มีขอโทษมีบางคนก็บอกเวลาซ้อมเนี่ยเปิดเพลงบางเพลง อาจารย์ไม่อยากจะพูด
ครับผม
เปิดเพลงบางเพลง
ช่วงที่ซ้อมยิงปืนนี่เหรอครับหรือว่าซ้อมอะไรครับอาจารย์
ซ้อมในราบ11
อืมครับ
เปิดเพลงพูดเลยก็ได้ คือมาใช้เป็นเครื่องมือเปิดเพลงพระราชนิพนธ์
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนที่เรามีคลิปที่10 เมษา เราจะได้ยินเสียงเพลงสองเพลง เพลงข้างหนึ่งแดงแดงแดง
ครับ
คำถามว่าคุณเอาเพลงพระราชนิพนธ์มาใช้แบบนี้ได้ยังไง
ครับ
มันได้ยินเพลงอ่ะ
อืมครับ
อาจารย์มีคลิปอยู่ ว่ามันมีเพลงสองแบบ
ครับผม
ตอนนั้นคุณไวยพจน์ไปเป็นอีกเพลงเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่นะมันเป็นพล็อตแล้วล้างสมอง
ครับผม
ทั้งหมดนี่มีอย่างเดียวเหรอ คิดว่าเพื่อเอาชนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ชนะ ตัวเองต้องตายหรือไง
ครับ
ไม่คิดหรอกเหรอว่า นี่คือประชาชนไทยเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยธรรมดา แต่ถ้ามองการต่อสู้แบบพวกกลุ่มจารีตนะ คือคิดแบบคนโบราณไง
ครับ
คิดแบบคนโบราณก็คือว่า ถ้าตาย ถ้าแพ้ก็
ครับผม
มิน่าเขาถึงได้จัดการกับคุณทักษิณ
อืม
และพรรคไทยรักไทยยุบคือ7 ชั่วโคตรอ่ะ
ครับผม
แล้วก็ เรียกว่าริบทรัพย์
ครับ
ถ้าสมัยโบราณเขาเรียกว่าริบทรัพย์อะไร อาจารย์เคยพูดแล้วก็ลืมแล้วคือเป็นภาษาโบราณ
ครับผม
นะ ก็คือประมาณว่าฆ่า7 ชั่วโคตรเนี่ยแหละ
ครับ
นะฮะแล้ว อันนี้แบบเดียวกันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบคนจารีตเนี่ยก็จะคิดแบบนี้แหละ ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ชนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณคิดแบบคนในโลกสมัยใหม่ไม่เป็นไรแพ้ สมมุติว่าก็เที่ยวหน้า ก็มาเลือกตั้งหรืออะไรก็ชนะกันได้
ครับผม
ก็คือว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้การทหาร
ครับ
ก็คือต่อสู้ทางการเมือง
ตามระบบประชาธิปไตย
ใช่แล้วก็สันติวิธี
ครับ
นะแม้กระทั่งคุณมาทำรัฐประหาร เอ้าคุณมีปัญญาทำรัฐประหาร
ครับ
ไม่เป็นไรเที่ยวหน้าคุณจะทำรัฐประหารทั้งชาติเหรอยังไงคุณก็ต้องเลือกตั้งเลือกตั้งเราก็ชนะได้
ครับผม
แล้วคุณทำรัฐธรรมนูญเฮงซวยมาเที่ยวหน้าเราก็จะต้อง
ต้องแก้
แก้ไขแต่คุณดูแต่เดี๋ยวนี้รัฐธรรมนูญเขาให้แก้ไหม
ครับ
ไม่ยอมแก้ลงทุนขนาดว่าตุลาการ
เดี๋ยว
ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ลงทุนสูงมากอะ แล้วแม้กระทั่งการจัดการกับเราก็ใช้วิธีการรุนแรง
ครับ
คือใช้การทหารไม่ใช้การเมือง ถ้าคิดแล้ว อาจารย์ฟันธงว่าเป็นวิธีคิดแบบจารีต ที่ไม่คำนึงว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นตามมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขียนพล็อต ตอนต้นไม่สนใจ
ครับ
อย่างเดียวคือชนะ
ครับผม
อย่างเดียวคือชนะ
ไม่สนใจตอนจบ
ไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองยังไงไม่สนใจว่าตอนนี้มันเป็นพศไหนแล้ว
ครับ ครับ
เป็นพศไหนแล้วคุณจะอยู่ยังไง นะที่คุณจะไม่มีเลือกตั้งคุณจะไม่อนุญาตให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับผม
แล้วคุณไม่ต้องการให้ประเทศนี้เดินหน้า แล้วก็ก้าวไปสู่ความศิวิไลซ์ไม่ต้องการประชาธิปไตยไม่ต้องการให้เกิดความเป็นธรรม
ครับ ครับ ครับผม
ทำทุกอย่างได้
ครับ
ถ้าเรา ไม่รู้จักวิธีคิดแบบจารีตเนี่ยแล้วคิดว่าเขาคิดเหมือนกับเรานะ
ครับ
เราก็ถึงถูกกระทำหนักเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์สำหรับวันนี้เวลาของทางรายการก็ได้หมดลงแล้วครับท่านผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตย ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญและอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ท่ามกลางสิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของ ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย